Rabbit แปลว่าอยู่ไหน Rabbit อยู่ไหน Rabbit อยู่ไหน
พอ
เจอ Rabbit ยัง กระต่าย Dog ต้องเป็น dog แน่เลยตัวเนี้ย
หรือ
ด็อกอยู่ไหนคะลูก
ไม่ใช่ไม่
อันนี้ car รถยนต์
มันคือ รถ
พอเนาะ
dog นี่อันเนี้ย dog นี่ dog วาง dog เลย
แล้วก็ไหน
ลองดูสิอันไหน
เนี่ยมะ
ไม่ใช่
เนี่ย
ดูสิใช่ไหม dog แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
นก
บางทีมันมีแต่
มันดูไม่ออก
ไม่ใช่อันนี้
<laughs> มันจะไปใช่ยังไงล่ะลูก
ใช
ไม่ใช่ลูก
่
มันคนละอันลูก
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้วพ่อกับลูก
สลับกันลูก นี่อันนี้นี่ อันนี้ไปไว้นี่ อันนี้ไว้นี่ ถูกแล้ว อันนี้ dog นี่ dog ไว้นี่ อันนั้น dog ไว้ อันนี้อะไร เอาวาง วางนี้ให้เสร็จก่อน โอเค กลับหัวก่อน กลับหัวลง ถูกต้อง เก่งมาก ตบมือ
ไปไหนอะคะ
เรามาทวนคำศัพท์ก่อนนี่ มาทวนคำศัพท์ใหม่
หรืออีกแล้วเหรอ
มาทวนคำศัพท์ก่อนนี่ มานี่
ไม่กลัว
มาดูก่อนนี่
น่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอา
นี่ก่อน มาทวนคำศัพท์ก่อนอันนี้เดี๋ยว
หัวรถไฟ โอ้ย
เราเก็บก่อน เดี๋ยวมันไปปนกันลูก
ไม่ยอมไม่ได้ไม่ได้
นี่เดี๋ยว
ยาเท
เก็บของเล่นก่อนลูก
เราเก็บของเล่นก่อน
เก็บของเล่นก่อนลูก
เก็บของเล่นก่อนมา เก็บอันนี้ก่อน เก็บเข้าที่
แม่จ๋าช่วยไหม
เก็บเข้าเลย
ไม่เอาเหรอ
เก็บเลย
เก็บใส่กล่องของหนูเลยกล่องอยู่ไหนคะ
เก็บใส่กล่องเลย
ค่อยๆเก็บ
นั่นแหละ เก็บเลยลูก อันไหนก็ได้ กล่องไหนก็ได้กล่องนึง เก็บเลย
งั้นเราเอากล่องนี้
เก็บ